สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรุจาภางานริบบิ้นนะคะ เจอกับจาเช่นเดิมนะคะ กับเหรียญโปรยทานค่ะ ลายน่ารักน่ารักนะคะทำก็ไม่ยากค่ะ วิธีทำทำไม่ยากเลยค่ะ มือใหม่ก็ทำได้นะคะ อุปกรณ์นะคะที่เราจะต้องใช้ก็จะมีไม้บรรทัดค่ะ กรรไกร แหนบ ตังเหรียญค่ะ ริบบิ้นค่ะ เราใช้ตาละครังนะคะสำหรับวันนี้ ความยาวก็อยู่ที่ 75 เซนติเมตรค่ะ ใช้เบอร์ 2 ทั้งหมด 4 เส้นนะคะ ตัดชายริบบิ้นนะคะ ให้ได้เป็นปลายแหลมลักษณะนี้ค่ะ เพื่อง่ายต่อการทำนะคะ ส่วน7เส้นนี้นะคะ สีเขียวเราก็ ใช้ทำตัวนี้ค่ะ มองแค่ภาพนี้รู้หรือยังคะ รู้ยังเอ่ยว่าจะทำลายอะไร ผลไม้ค่ะ แก้วมังกรค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เส้นที่1ค่ะ เส้นที่2นำขึ้นมาค่ะ ของเส้นที่1ไว้นะ เส้นที่3ของเส้นที่2เส้นที่4สอดเข้าไปช่องด้านบนนะคะ ของเส้นที่1ในช่องนี้ค่ะ ในช่องของเส้นที่4นี้เราจะดึงเส้นที่3ขึ้นมาค่ะ ดึงมาทั้ง2เส้นเลย สอดแล้วดึงกระชับแล้วนะคะ เราก็จะ กระจายริบบิ้นเป็น8เส้นค่ะ นำเส้นที่อยู่ใกล้ตัวแล้วนะคะ ขึ้นมาค่ะ เส้นเดียวนะคะ เส้นต่อไปค่ะ บนทวนเข็มนาฬิกาเลยนะคะ ก็เส้นต่อไป เส้นสุดท้ายนะคะ เรานำปลายริบบิ้นมาสอดช่องนี้เลยค่ะ เพื่อล็อกริบบิ้นนะคะ ก็จะเป็น ฐาน8ค่ะ นำเส้นที่1นี้ขึ้นมานะคะ เส้นที่2เส้นที่3ทับขึ้นมาด้านบนเรื่อยๆค่ะ เส้นที่4เส้นที่5ค่ะ ลายนี้นะคะเราจะหยิบทั้งหมด5เส้นนะคะด้านบน ก็จะมีด้านบน5เส้นด้านล่าง3เส้นนะคะ ต่อไประวางเส้นที่อยู่ในสุดวางลงไปค่ะ ก็ด้านบนจะเหลือ4เส้นนะคะ นำเส้นล่างขึ้นมาค่ะ เส้นในสุดระวางลงไป เส้นล่างเรานำขึ้นมาค่ะ เส้นในสุดระวางลงไปค่ะ นำเส้นล่างขึ้นมา นำเส้นในสุดนะคะวางลงไปค่ะ ก็จะเหลือด้านบน4เส้นนะคะ แล้วก็ด้านล่างค่ะ ต่อไปเราทำการสอดนะคะ ในช่องที่อยู่ด้านล่างนี้ค่ะ เส้นที่1สอดเข้าไปในช่องนี้นะคะ เส้นที่2สอดในช่องเดียวกันค่ะ แต่เราให้เขาโผล่ในช่องถัดไปคือช่องที่2เส้นที่3เข้าไปในช่องเดียวกันค่ะ แต่เราให้เขาโผล่ในช่องถัดไปคือช่องที่3เส้นต่อไปค่ะ สอดในช่องเดียวกันค่ะ แต่เราจะบังคับให้เขาไปโผล่ในช่องต่อไปนะคะ คือช่องที่4เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทั้ง8เส้นแล้วนะคะ เราทำครบทั้ง8เส้นแล้ว เราก็จะค่อยๆดึงค่ะ สังเกตดูนะคะริบบิ้นนะคะท้ายริบบิ้นถ้าเขาไม่พันนะคะ หรือไม่พลิกตรงจุดไหน เขาก็จะเอียงไปด้านเดียวกันค่ะ อันนี้ก็เอียงไปด้านขวามือนะคะ พลิกกลับมาค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ กระชับแล้วค่ะ ต่อไปเราเริ่มต้นที่เส้นนี้นะคะ เราก็นับไปค่ะ 1 2 3 4 เราพาดหน้าเส้นที่4นะคะ ต่อไปเส้นนี้ค่ะ ก็พาดลงไปหน้าเส้นที่4ทำเหมือนกับเส้นแรกนะคะ เส้นต่อไปค่ะ พาดในหน้าเส้นที่4เช่นเดิมค่ะ เส้นต่อไปคือเส้นนี้นะคะ พาดไปหน้าเส้นที่4เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเหลือแค่4เส้นนะคะ ต่อไปเรานำมาสอดเลยค่ะ ทำเส้นแรก สอดในช่องนี้นะคะ คือช่องที่อยู่ติดกับเส้นสุดท้ายที่เราพาดมานะคะ ชายริบบิ้นจะโผล่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ เส้นที่2ค่ะ สอดในช่องเดียวกันค่ะ แต่ให้เขาโผล่ที่ช่องถัดไป เส้นที่3ค่ะ สอดในช่องเดียวกันเหมือนเดิมค่ะ แต่ให้โผล่ที่ช่องถัดไปนะคะ ช่องต่อไปค่ะ เส้นต่อไปค่ะ ประทานโทษนะคะ เส้นต่อไป สอดก็ในช่องเดียวกันค่ะ สอดครบทุกเส้นแล้วนะคะ เราก็มาค่อยๆดึงชายริบบิ้นค่ะ พลิกกลับมาด้านนี้นะคะ ลายนี้นะคะก็สามารถสอดเหรียญทีหลังได้ค่ะ เดี๋ยวจะบอกวิธีสอดเหรียญทีหลังนะคะ เราดึง ทั้งครบทั้งหมดแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มต้นที่เส้นนี้ค่ะ สอดเก็บนะคะ ผ่านทั้ง4เส้นนะคะ สอดเก็บผ่าน4เส้นเลยค่ะ ชายริบบิ้นก็จะมาโผล่ตรงนี้นะคะ เส้นต่อไปเลยค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ สอดผ่านแนวริบบิ้นค่ะ 4เส้นนะคะ ลายนี้สอดผ่าน4เส้นเลยค่ะ สอดเข้าไปด้านบนอย่างนี้นะคะ เราก็จะโผล่ง่ายๆนะคะ ตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ เราก็จะทำการสอดเก็บอีกหนึ่งครั้งค่ะ ผ่าน4เส้นนะคะ เหมือนกับรอบที่แล้ว ในรอบนี้เราก็จะวนตามเข็มนาฬิกานะคะ สอดครบทั้ง8เส้นแล้วค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็จะมาตัดชายริบบิ้นเศษริบบิ้นตรงนี้นะคะ ต่อไปเราจะนำนะคะเส้นสีเขียวนะคะ มาทำตรงกลีบนี้นะคะ ทำเนี่ยค่ะ สีขาวๆนี่คือกาวสองหน้านะคะ แล้วก็มาแปะไว้ค่ะ เดี๋ยวจะบอกวิธีการทำนะคะ กาวสองหน้านะคะ เราจะมาตัดค่ะ ตัดออกมาแล้วมาแปะตรงนี้นะคะเหลือ สีขาวนะคะ ไว้นะคะ ต่อไปถึงเวลาเรานำมาสอดค่ะ เราก็จะแกะตรงนี้ออกค่ะ แกะอีกด้านที่เหลืออยู่นะคะ เราก็จะสอดคว่ำลงอย่างนี้นะคะ ให้ด้านกาวอยู่ด้านในนะคะ เห็นไหมคะ สอดด้านนี้นะคะ ก็2เส้นนะคะ สอดผ่านมา2เส้นค่ะ ต่อไปเราก็หนีบบีบอย่างนี้ค่ะ ให้กาวติดนะคะ เส้นต่อไปค่ะ สอดเส้นนี้นะคะ ผ่านมา2เส้นนะ ก็บีบๆค่ะ สอดมาแล้วก็บีบๆอย่างนี้เลย แกะกระดาษที่ติดไว้ออกก่อนนะคะ ช่องต่อไปค่ะ ก็จะทำตรงนี้นะ เห็นไหมคะ สอดผ่านลงมา2เส้นค่ะ บีบๆอย่างนี้นะคะ ความยาวนะคะของเส้นสีเขียวนี้นะคะ แล้วก็อยู่ที่ 7-8 เซนติเมตรค่ะ หรือจะยาวกว่านั้นก็ได้ค่ะ ตามชอบนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบค่ะ นี่ปิ้นตรงไหนมันงอนะคะ นี่ค่ะ เคล็ดลับ ยังขาดอยู่เส้นค่ะ เนี่ยค่ะวิธีการนะแปะนะคะ แปะกระดาษกาวนี้ เราใช้กาวสองหน้านะคะ แผ่นใสๆบางๆอะค่ะ ต่อไปเราจะมาทำนะคะ ที่อยู่ด้านล่างนี่ค่ะ สอดผ่าน2เส้นเช่นเดิมค่ะ ไม่ใช่ค่ะ สอดผ่าน3เส้นนะคะ ในด้านล่าง ใครสะดวกที่จะสอด2เส้นก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเราติดกาวอยู่ข้างในค่ะ มันจะสอดยากแล้วก็สอดแค่ไป2เส้นเท่านั้นนะคะ เว้น3ช่องนะคะ ด้านล่างตรงนี้จะเว้น3ช่องค่ะ 1 2 3 นะคะ ต่อไปเราก็จะมาตัดนะคะ ก็ ความสั้นยาวนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆค่ะ จะตัดออกมาเป็นลักษณะไหนก็ได้ สั้นยาวแค่ไหนก็ได้นะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรก ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe จาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้จาค่ะในการทำผลงานครั้งต่อไปนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะโชคดีมีความสุขค่ะ สุขภาพพลานามัยร่างกายแข็งแรงแข็งแรงนะคะ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะช่วงนี้ค่ะ เป็นอะไรที่น่ากลัวมากเลยนะคะยอดพุ่งทุกวันเลยค่ะโควิด -19 ก็ฝากดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เราต้องรอดไปด้วยกันค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็จบเพียงเท่านี้ค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ